สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วเก็บตก เมื่อวานนี้ทั้งกินทั้งถ่ายรูป สามสถานที่ และนี่ค่ะสถานที่แรกเป็นเอ่อ <coughs> ขออภัยค่ะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง สิ่งแรกเลยที่เรามาซื้อกินก็คือปลาเส้นนะคะทุกคนนี่คือปลาเส้นใช่หรือเปล่าเขาเรียกกันอย่างนี้เนาะ
หั่นเลยค่ะ
อันใหญ่มากทุกคน ดูสิคะแล้วก็ไม่ได้แพงมากนะคะอันละแค่สี่สิบบาทนี่ค่ะเห็นไหม
ใหญ่ยาว
สี่สิบบาทจริงๆทุกคนมันคือสี่สิบบาทจริงๆนะคะ ตอนที่ว่าเขาใส่ไปอะอันก็ไม่ได้ใหญ่เท่านี้เนาะพอทอดมาแล้วแล้วแบบมันฟูมันพองมากทุกคน
สี่สิบบาท
เนี่ยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ พอใส่ไปแล้ว มันอันเบ้อขนาดนี้เลยค่ะทุกคนใหญ่ยาวมาก รสชาติก็พอใช้ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นซื้อเสร็จเราก็มาเดินดูของกินอย่างอื่นต่อค่ะทุกคน นี่นะคะแต่เราว่าไม่เหมือนสามปีที่แล้วครั้งแรกที่เราเคยไปนะคะอันนี้คือเป็นครั้งที่สองที่เราไป
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีแล้วอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เราอยากไปทานก็ไม่มีแล้ว หลายร้านเลยค่ะที่เรา อยากไปซื้อทานที่เคยทานคือมันไม่มีแล้ว นี่ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ของตลาดนะคะ มาถ่ายให้ดู
กิฟขนมจิ๋ว
อันนี้ก็จะเป็นกิ๊บติดผมเป็นกิ๊บรูปขนม ทรงแบบขนมอะไรเงี้ยพวกของกินรูปแบบของกินแต่กินไม่ได้นะคะทุกคนมันเป็นกิ๊บติดผม นี่แหละค่ะ ของขายก็จะมีน้อยกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็ถ่ายไป นี่เป็นไอศกรีมเมื่อวานคือแบบอยากทานมากเมื่อวานอยากทานของเย็นมากแต่กินไม่ได้เลย
ไม่ได้หล่น เออ
เป็นวันนั้นของเดือน
เออ หล่นปูเค็มที่เขาเคยทำให้กินอ่ะ
อันนี้คือว่าเราจะไปซื้อซื้อทานอย่างเดียวเลยนะคะนี่ก็เป็น ร้านที่สองที่เราซื้อทานก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวแกง เราไปตาม ไปตามหา ที่อันที่จริงเราอยากไปกินอ่าอะไรนะข้าวซอยแต่ทีนี้คนเก่าอ่ะ เขาออกไปแล้วเออเขาเขาเขาเลิกขายแล้วไม่ใช่เขาออกค่ะขอโทษเขาเลิกขายแล้วค่ะทุกคนแล้วทีนี้ก็มีคนใหม่มาโอเคมันมีข้าวแกงไอ้ก๋วยเตี๋ยวแกง เราก็เลยลองกินดู เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน เป็นอิสลามจริงแต่ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวแกง ก็รสชาติพอใช้ได้นะคะ ถึงกับ ไม่ไม่ถึงกับว้าวก็แบบ หรือว่ามันเป็นครั้งแรกของเราเราก็เลยยังไม่ว้าวอะไรอย่างเงี้ยเราแค่แบบว่ารู้สึก เราเป็นคนที่ไม่ชอบเครื่องเทศเยอะๆแต่อันนี้คือเครื่องเทศเขาถึงมากเลยค่ะทุกคน เยอะมาก มาดูบรรยากาศเอาบรรยากาศให้ดูของร้านนี่ค่ะ คุณสามีก็กินอย่างเดียวเลยไม่สนใจ เราก็กินกันไปสักพักนึงนะคะทุกคน แต่สามีก็ทานได้นะคะสามีเครื่องเทศก็โอเคอร่อยของเราเป็นไก่ของสามีเป็นเนื้อ ลมเย็นนั่งกินแบบอืมสบายลมเย็นเมื่อวานนี้คือบรรยากาศลมดีมาก ตลาดบางน้ำผึ้ง เสียเวลาตรงหาที่จอดรถแหละค่ะทุกคน ถ้าไปเสาร์อาทิตย์คือแบบโอ้ยคนเยอะ ขนาดของขายน้อยนะ เราว่าน้อยมากเลยนะ น้อยกว่าสามปีที่แล้วก่อนโควิด ก๋วยเตี๋ยวแกงไม่ถึงกับแย่นะคะ เราก็ปรุงเอามั่วๆ แต่ก็อร่อยเฉย อ่าเสร็จแล้วก็มาหาของหวานล้างปากกันค่ะ เป็นตะโก้มั้งเขาเรียก แล้วก็มานั่งพัก เขาจะมีจุดให้นั่งพักนะคะมีเพลงให้ฟัง ก็คือเป็นอ่า แบบ ผู้สูงวัยอะค่ะ เขาก็จะร้องเพลงเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถ่ายรูปชิคชิคชิคชิวชิว นี่เลยค่ะมุมที่เราบอกว่าผู้สูงวัยเขาจะมาร้องเพลงกันนะคะ เราก็มาเออ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเก็บบรรยากาศมาให้ดู น่ารักนะคะเราว่าน่ารักเนอะ แก่ตัวไปเราก็คงอยากทำอะไรแบบนี้ นี่ค่ะเราก็เรียกคุณสามีมาบอกว่าไปซื้อดอกกุหลาบให้หน่อยเอามาสองอันสามีซื้อมาสี่อันเลยค่ะ <coughs> เราก็ไปยื่นให้เขาคุณป้ากับคุณลุงนะคะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้น ฟังเพลงกันเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่นี่เลยค่ะตัวเงินตัวทองคาเฟ่ อยู่ไม่ไกลกันมากนะคะทุกคน สามสิบกิโล อืมประมาณนั้น ไปถึงก็ถ่ายรูปเช็คอินกันก่อนเลยค่ะ นี่คือทางเข้านะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะเสียค่าเข้าคนละห้าสิบบาทก็ไม่แพงนะ นี่ค่ะ เราก็มาเก็บบรรยากาศถ่ายรูปกับคุณสามี <laughs> เอาตูดให้คุณสามีคือแกล้งนาง และอีกอย่างหนึ่งคือว่า วันคือวันเนี้ยวันจันทร์ใช่ไหมสามีไป ต้องไปเอ่อต่างจังหวัดไปงานเนาะก็เลยแบบ อยู่กันเต็มที่ไปกันเต็มที่เลยค่ะ นี่เลยค่ะก็มาถ่ายจุดนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกแพะ แพะเนาะแพะแคะ ไม่แน่ใจถ้าจะแคะนะทุกคนดูสิขาก็สั้นขนาดนี้ ดูนางมองอุ๊ยอาหารก็ไม่ให้มาจับฉันทำไมอะไรประมาณเนี้ยนะแบบสายตาที่นางมอง น่ารักนะคะน้องๆน่ารักมากแต่ก็กลิ่นกลิ่นก็อืมเอกลักษณ์ของเขา กลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะทุกคน นี่แหละค่ะต่อจากที่ว่าแพะแล้วเราก็มาเดิน ที่จะไปอ่าเขาเรียกซุ้มเป็นซุ้มถ่ายรูปนี่ก็เป็นทางเดินที่จะไปซุ้มนะคะซุ้มถ่ายรูปเนี่ยที่เป็น
นั่งได้
กลมๆข้างบนเห็นไหมคะ
มีพนักงาน
อันนี้เป็นด้านล่างนะคะนี่ค่ะ
จะนั่งที่ไหน
นี่ก็จะมีให้ถ่าย
ข้างบนหรือเปล่าอันนี้มีแค่นี้
จุดถ่ายรูป
ข้างล่างมีแค่นี้
ค่ะบรรยากาศก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะ ป่าจาก น่าจะเป็นป่าจากใบจากใช่ไหมถ้าไม่ผิดนะ นี่แหละค่ะ นี่เราก็ขึ้นมาข้างบนนะคะทุกคน ขึ้นมาถ่ายรูปข้างบนบรรยากาศข้างบนถ่ายรูปคือสวยกว่า เห็นเลยค่ะ ตั้งกล้องแบบ พอมีรีโมทกดถ่ายเนาะ ก็เดินถ่ายกันไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศนี่ค่ะทุกคนบรรยากาศข้างบนเห็นไหมเป็นซุ้มไอ้โดมแหลมๆเนี่ย บรรยากาศสวยมากแล้วก็ป่าจากคือแบบอืม นี่เลยค่ะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะทุกคนเมื่อวานนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่มีลมตลอด ก็เก็บถ่ายกัน ทุกซอกทุกมุม สวยไหมทุกคน นี่เลยค่ะ อิ่มเอมใจมาก นี่ก็ถ่ายกันมาได้สักพัก สวีทกันอยู่สองคน ถ่ายกันอยู่สองคนคือไปกันแค่สองคนหลังจากนั้นถ่ายเก็บบรรยากาศมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้ามาในคาเฟ่เลยค่ะ มาหาขนมกับน้ำกิน นี่นะคะ ขนมคือชิ้นใหญ่แต่ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะทุกคน ร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่นะ ราคาก็พอได้พอได้อยู่จับต้องได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่แพงมาก นี่ก็บรรยากาศในร้านนะคะทุกคน เขาก็แบบเดินถ่ายรูปกันเสร็จแล้วทุกคนก็จะแบบเข้ามาหาความเย็นๆแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องดื่มและขนมที่เราสั่งมา เห็นไหมคะ เห็นโทสต์อันนี้ไหมทุกคน เราเห็นโทสต์อันนี้แล้วนึกถึงหน้าสามีเมื่อวานเลย คือนางกินหมดอันเลยนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนางเป็นไขมันด้วย แล้วนางกินเข้าไปหมดอัน นางถึงก็แบบขยี้หน้าตัวเอง เราก็ถามว่าเธอเป็นอะไร ทำไมขยี้หน้าตัวเองแบบนั้น นางบอกนางจะอ้วก นางกินเข้าไปหมดอันก็เลย ก็เล่นกินไปซะหมดอันคือตะแบงอะทุกคน แต่ขนมเค้กที่เรากินนี่คืออร่อยนะคะ ไม่หวานแล้วไม่เลี่ยน แล้วก็คือแบบ ไม่ ไม่สาบเค้กนุ่มอร่อย อร่อยเลยล่ะค่ะทุกคน ส่วนโทสต์ของคุณสามีเราก็ลองชิมไปคำนึง เราก็รู้สึกว่า อืม
ได้ไหม
มันเลี่ยนเนาะ มันเป็นโทสต์อาชาไทยอะไรอย่างเงี้ย ชาไทยลาวา เราก็แบบ
หอมไหม
อาจจะไม่ใช่แนวของเรา เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ค่ะ โอ้โห นางกินแบบ อืม น่าอร่อยอร่อย นี่ อันนี้ก็สองทุ่มกว่าๆ จากที่พักการกินมา สามชั่วโมงเนาะ เราก็มาต่อกันที่ เขาเรียกอะไรนะ อะไร เยาวราชทุกคน เอ้า ลืมเฉย นี่เลยค่ะ มาหาของกินต่อที่เยาวราชทุกคน นี่คือบรรยากาศเยาวราชตอนกลางคืนนะคะ ตอนสามทุ่ม เราไปถึงเยาวราชก็เกือบสามทุ่มแล้วแหละ นี่เกาลัด ก็บอกคุณสามีว่าไม่ซื้ออะไรกลับไปนะ ก็คือไม่ ไม่ ไม่ซื้ออะไรกลับมาไว้ที่ห้อง ก็คือเพราะว่าคุณสามีไม่อยู่ห้องด้วยสามวันไม่มีใครกิน ส่วนเราก็คือแบบ เราก็ไม่กินอ่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกหมูนะคะ อันนี้ถ่ายมาให้ดูเฉยๆเนาะ เราไม่ได้ซื้อทานเนาะ เพราะว่าเป็นอิสลามทานไม่ได้ อันนี้ก็คือ <coughs> ทอดมันค่ะทุกคน ทอดมันปลา นี่จะมีปลาหมึก มี อ่า เหมือนอะไร เหมือนยอดมะพร้าว เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราก็สั่งซื้อมากิน นี่เลยค่ะ ของกินหลากหลายมากที่เยาวราชเยอะมากเลยค่ะ ถ้าสำหรับคนพุทธนะคะ ถือแบบว่า ถือ ถือว่า เอ่อ ไปหากินง่าย คุ้มกว่าอิสลามแบบ หากินง่ายกว่าอิสลามเนาะ อย่างเราอิสลามเราก็จะเลือกกินที่แบบ เออ เรา เราสามารถกินได้เท่านั้น อันนี้เนี่ยที่บอกนะคะ เป็นทอดมัน ทอดมันปลากาย เห็นไหมคะ หน่อ อันนี้หน่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่แน่ใจ เราก็เอามาหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ แต่อร่อยนะคะทุกคน อร่อย น้ำจิ้มเขาก็อร่อย อร่อยมาก นี่เลยค่ะ แทบจะทุกตลาดของลูกของ อ่า เยาวราชเลยนะคะ ที่แบบ ไอ้นี่ อันนี้ก็ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยค่ะ เข้าไปแจม เข้าไปเต้น คือเขาไม่สามารถเข้าไปถึงข้างใน ถ้าเข้าไปถึงข้างในนี่ก็คือแบบ โอ้ ต้องอยู่ยาว ต้องแบบ พอดีวันจันทร์คุณสามีต้องทำงาน ก็อยู่นานไม่ได้ ก็ขออยู่แบบออกสเต็ปนิดนึง <laughs> ถ่ายตูด มันก็เป็นวันที่ปลดปล่อยอะเนาะ ทำงานมันเหนื่อยมาก อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาปลดปล่อยบ้าง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น เราก็แวะซื้อปลา ปลา ปลาไข่เนาะ ปลาไข่ทอด แล้วก็มาต่อกันด้วยนี่เลยค่ะ ทุกคน ที่สามีอยากทาน กระเพาะปลา เจ้านี้อร่อยนะคะ อยู่ตรงทางออก เอ็ม อาร์ ที ขอบอกว่าพริกไทยถึงมาก ถ้าคนชอบพริกไทยนะคะ ตอนเรากินคำแรกใช่ไหม กินกับ ตัวกระเพาะปลาอย่างเดียวคำแรกอะ เรานึกในใจว่าเราจะไม่มาร้านนี้อีก เพราะว่ามันคาว แต่พอกินรวมกันกับน้ำก็คือแบบ อ่ะ กินไปกินมา เออ ไม่คาวก็อร่อย เออ เออ มันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่า เออ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมากินใหม่นะ จากเปลี่ยนที่ จากเปลี่ยนความคิดที่แบบว่าจะไม่กิน ร้อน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  มันร้อนมากเลยค่ะทุกคน ครั้งหน้าก็จะไปทานอีก ร้านนี้คืออร่อยค่ะ อร่อยมาก น้ำซุปเขา น้ำซุปกระเพาะปลาอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ก็มี แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ อันนี้ที่เรากินคือ แปดสิบบาท และของสามีที่กินคือ หนึ่งร้อยบาท เพิ่มเนื้อปู อันนี้ก็เป็นนกกระทาหมุน หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะไปหาของของเรา นี่เลยค่ะ อ่า บัวลอย สี่รสชาติ ก็จะมี อ่า เขาเรียกอะไรนะ ถั่วแดง มันม่วง ไข่เค็มลาวา งาดำ นี่ค่ะทุกคน อร่อยนะคะ อร่อย อร่อย อันนี้เป็นเจ้าแรกที่เราเคยมากินกับเพื่อนนะ เพื่อนพามากินเจ้านี้ <laughs> กินไปไม่ ไม่ใช่เต้นนะทุกคน คือเขย่าเขย่าเขย่าตัวคือแบบ โอ้ย ไข่แดงแตก ไข่เค็มลาวาแตก เขย่าเขย่าตัวให้กินได้ คือแน่นมากแล้วอะทุกคน กินทั้งวันอะแน่นมาก แต่ก็ยังอยากกินต่อ คือแบบเอาให้เต็มเต็มไปเลย เต็มที่ไปเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คือออกกำลังกายเอา แล้วเวลาเรากินก็คือแบบ กินทั้งวันทุกคน ก็จะมีแต่คนถามทำไมไม่อ้วน ทำไมไม่ เราอ้วนนะ แต่แบบไม่ได้ใหญ่บึ้บขนาดนั้น นี่ค่ะ ก่อน เพราะนั้นเราจะเดินกลับไปที่ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็หอยเนาะ ตอนเราเดินออก ตอนเราเดินออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที ก็จะเจอ แต่ทีนี้ก็ ตอนแรกก็จะกิน แต่ทีนี้ก็แบบ พาขากลับ เอ้า ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็กินทุกอย่างแล้ว ขออันนี้อีกตัวหนึ่ง แต่สามีก็เลยบอกว่าขอกินตัวหนึ่งแล้วกันนะ แต่คุณสามีไม่กินด้วย เพราะต้องขึ้นเครื่องแต่เช้า เพื่อไปขอนแก่น เขาไม่กล้ากินกลัวท้องเสีย แต่เราก็กินคนเดียวไม่เป็นไร เพราะมันเป็นของโปรดของเราอยู่แล้วของชอบ นี่แหละค่ะ เขาเอาของลงใหม่ๆสดๆทุกวันนะคะ ของเขาไม่มีค้างสต็อก แต่มันจึ้งมากทุกคนดูสิคะ มีแผ่นทองให้ด้วย คำใหญ่มาก ไปค่ะทุกคน ว้าว <laughs> คือแบบไม่หมดน่ะ ปากเราก็เล็กด้วยเนาะ อื้อหือ นั่งพากไปกลืนน้ำลายไป หอมเขาก็ให้เยอะนะทุกคน โอ้โห ดูดิ อื้อหือ จึ้งมากเลยค่ะทุกคน มันอร่อยมาก เจ้าของร้านและพนักงานก็คือให้บริการดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ก่อนจะเดินเข้า เอ็ม อาร์ ที เราก็ดู อ่า ที่เขามาโปรโมทหนังนะคะ เณรน้อยเจ้าอภินิหาร นี่เลยค่ะทุกคน วันนี้ก็สิ้นสุดการกินแต่เพียงเท่านี้นะคะ โอเคทุกคน คราวหน้าเราไปที่ไหนเราจะมาอัปเดตให้ดู